อยู่บนหัวรถเราด้วย แล้ว
เฮ้ยรหัสทำไม่ใช่เหรอพี่
โอ้มึงก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ว่ะ กูเปิดไม่ได้ กูเปิดไม่ได้
เปิดไร
โอ้ยฟ้ามือแล้ว
ผมมันกวนตีนเว้ย ไปเถอะ
หัวโล้น
ไปเถอะไปเถอะ
ไปไปดูพี่ไปดูพี่
เลือดทับไอ้เปรม
สี่รหัสหนึ่ง
เฮ้ยเปรมทำอะไร
ร้อยพี่จอแล้ว
น่ะทำไม
เฮ้ยรถเรา เดี๋ยวเก็บไปจอดถอยรถก่อน
ถอยเร็วๆไอ้เปรม
กูมีบลูทูธมาให้
อะไรบลูทูธ
พี่มึงเห็นบลูทูธหรอ
อือหือไอ้เปรม อืมโคตรบลูทูธเลยเกอ เฟซแข่งเปล่าแค่ถึงค่ายก่อน
พวกมึงอยู่ค่ายทหารกันเหรอ
เออ เปล่าหรอกที่เราไปอยู่ค่ายเพราะว่ายามันดีกว่ามันมีแบบตัวใกล้ๆยาด้วยไง
คุณเดินไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
เฮ้ยเปียงกูเจอเปียงเปียงกินหรือหมู
หมู
ข้างล่างกูจำได้มีฟาง คนฟางดิกูจะเก็บเนื้อ
เอาเอาที่เราก็ได้เนื้อกวางเรามีเยอะ
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
ประมาณสิบสองอัน
โอ้โห
เล่นตั้งนานเล่นตั้งนาน เฮ้ยสโคปกี่ซูมอะ
ของกูสิบสอง
เพื่อนเรา
กูมีเอ้าเหี้ยพิษ
มันมียี่สิบแล้วนะเกอร์รู้ยัง
ดูแล้วกูก็ใช้หนักปืนกู
กูก็มีเร็วๆ แค่แค่ทางให้อยู่ เอ๊ะ อู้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 ไททันคานอะไททันคานอะเออไม่ใช่แล้ว เปมเร็วเปม
เก็บเสื้อผ้าดิ
เกอร์เร็วเกอร์เกอร์เร็ว
ใจเย็นๆดิ
เปมเปมซอมบี้เปม โอ้โหโอ้โห
มึงกดแกทำไม
จิ้ม เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อแป๊บ เสื้อ
ยิงทำไมแล้วเขาบอกเอ็กคาลิเบอร์นี่มันมีจริงๆเปล่าวะสรุป
ไม่หิวข้าวตอนนี้
พิมพ์ skill กู up เต็มแล้ว
เปมมีหัวข้าวอ่ะเอาไป
มา
กูจะทำ bandage ครับ
โทฟีก็พูดไป
เป็นไรมากป่ะเปม
เออเออ จบ
เป็นไรมากป่ะ
เอ้ยไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเสื้อนี่มันไม่เหมาะ
เออแล้วแต่มึง เกิดเร็วๆเกิด
แล้วเสื้อผ้า แล้วเสื้อผ้าอะไรวะ
เสื้อผ้าหายหมดแล้ว
ว่าแต่เปมถามอะไรหน่อยดิ
อะไร
มีถั่วไหม
ทูพ่อมึงอะ
มีสิ
<laughs> ทำไมหยาบคายเกอร์ลงงอนไปแล้ว
เฮ้ย ขอโทษ
อ๋อ
เรียบร้อยเฮ้ยร้านอาหาร
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
เออเจอกันข้างหน้านะ รับกูหน่อย เออพี่ไป
<laughs>
ข้าพเจ้าช่วยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อยข้าพเจ้าช่วยแล้ว
What happened?
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายดิ
โอ้ย
เอ้ยเก็บกู้กันละเอามาเก็บกู้ละ เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
ถอยหลังไปพี่
เป็นพลัง
ไอ้เป
เอ้ย
เฮม
เดี๋ยวกูเป็นบอกว่าเออรถเดี๋ยวไปรู้ไอ้ไอ้พี่พี่ช่วยกูก่อน
ฮะ
พี่พี่ เดี๋ยวกูเคลียร์แล้วกัน
เปมเกิดอะไรขึ้นเปมเปมเกิดอะไรขึ้น
รถกู
เปมรถไปไหนอะเปม ฮะ
โอ้เฮียเฮียเดี๋ยว
เปมขับคันนั้นไปไป
ไอ้กูอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเนี่ย
ไอพี่มึงปล่อยให้มันตกทำไมวะ
เออกูอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้
อยู่นี่ไง
ไหนวะ
กระโดดอยู่เนี่ย
ไหนวะ
คือน้องเปมชื่อบือ
ไม่เกี่ยว พี่เหรอ
มึงแหลกปะเนี่ยกูอยู่หลังมึงเนี่ย เนี่ย
ไหนวะพี่อ่ะไหนวะ
เนี่ย
ไหนไหนไหน
<laughs> มันแกล้งไม่เห็นกันนี่หว่า
เอาเกิดเลยวะ เฮ้ยเพื่อนรถเราทำไงได้ทำไง
มันอยู่ไหนอะ
ก็
มันอยู่ไหน
ก็ใช้ขับแจ็คดิ
ไหนมันอยู่ไหน
เรียกเพื่อนเรา เนี่ย ชนชนแล้วชนแล้วหนีเนี่ย
ใครชนมึง มึงชนเองไหมเหรอ
ไอ้เชี่ยพีชนกู
ไอ้เฟแต่แต่แกเป็นคนขับมาไม่ใช่เหรอ
โอ้โหได้เจ้าโอ้โห
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คุณผู้ชมครับ
ตายได้สัตว์เออชนแม่ง
ไปพี่ไปกันเถอะ
ถึงค่ายแล้ว
ตอนนี้เข้าไปเฮ้ยน้ำเกิด
ไม่มีไปตักเอาไอ้เกอร์ลงจะขับ
ไม่มีละ ขับสิ
เอาก็ลงดิ
ขับดิ กูขับนั่งที่สองมึงก็ขึ้นดิ
ไปไปไปเลย
เดี๋ยวกูตบหัวแตก
เอาอีกแล้ว
อันนี้เราไม่เกี่ยวนะเบล
เออใครขับวะสัตว์ เอ้ยหลายหลังกูกูขอโทษ
ระวังไปชนไอ้นั่นนะชนแล้วตกน้ำ
ไอ้เบลอยู่ไหนอะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอา
มันไปข้างหน้า
แสดงมันไปแล้วอะดิ
ไอพี่แล้วมึงไปไหน
อยู่หลังเนี่ย
กูขับรถไป
ไอ้เปรมไปไหนแล้ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
แสดงแม่งไปค่ายจริงๆด้วย
หาป้อมหาจักนี่เดียวได้เหมือนกัน
เฮ้ย เองไม่
เปรมเรามีของให้เปรมมาเร็วๆมาเอาเร็ว เราเอายี่สิบซูมให้ เปรมเราเอายี่สิบซูมให้เปรม เนี่ยเปรมถอดออกมาแล้วเนี่ยเกอร์กินเปล่าเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อะไร กูบุคาอยู่ตรงนี้
กินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ทำไม
สเตล
ทำไมภาพมัน เอช ดี อย่างนี้
สเตล
เปรมอยู่ไหนเปรม
ลมเย็นดีจัง
เปรมอยู่ไหน
ลงมาก็
โอ้กระตุก
เรากลับค่ายแล้วนะเปรม
กับข้าวเหรอเนี่ยกับข้าวเหรอกับข้าวเหรอ
<laughs> ว่าเลยมันต้องอยู่อุ้ยแต่เราไม่ได้กินไอ้นั่นน่ะที่อยู่ตามพุ่มไม้อะฝนก็ตกกันเลยทีเดียว อือหือ ถึงบ้านกูแล้วเว้ย
มึงกันอะไรอ่ะ
อู้เปรมเปรม เปรม เปรม เปรมอยากโดนเหมือนที่เราโดนไหมเปรม สวยงามมากเลยเปรม โอ้สวยงามสวยงาม เปรมอยู่ไหนเปรม
เนี่ย เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
แล้วเปรม ไอ้เกอร์หายเอ้ยหายแล้วเย่
เจอ